สวัสดีจ้า เจอกับสาวบ้านป่าพากินนะคะ วันนี้ซอนย่าพามากินปลาดุกต้มน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องขา ใส่มะเขือด้วย มาจ้ะ นี่แซ่บๆ ด้วยกันเด้อพี่น้อง มาค่ะ นี่ มื้อเย็นนะคะพี่น้องขา มื้อเย็นจ้ะ มะเขือ กระชาย มาค่ะ นัวมาก สองตัวพี่น้อง ปลาดุกสองตัว แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง ป่นปลาร้า น้ำปลา มาค่ะ นี่ อร่อยมากพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ใช่ อร่อย นี่ มาค่ะ ใส่กระชายเยอะๆ นะพี่น้อง มะเขือด้วยนะ ถ้ามีหน่อไม้ยิ่งดี มันไม่มีหน่อไม้ อร่อย อร่อย ชอบกินปลาดุกมาก กระชาย จ้า ยังไม่ได้เหรอ มากินข้าว
มีแต่บอกว่าธนาคารยังไม่สามารถที่จะให้โอนได้
ใช่ใช่อ่ะ
เลขเสื่อมต่ำอันนี้นะเสื่อมไอ้กว่าจะ
จะพูดมาไม่เป็นไร
กว่าจะไอ้เลย
จูนหากันเหรอ
กว่าที่มันจะตรวจสอบ
อ๋อ
ยังโต
ดอกข้าว
เห็นว่าคนถูกเยอะ
ถูกเยอะแล้วก็ธนาคารเนี่ยมาที่เทหมดเลยอ่ะ
แต่ตอนนี้ก็เบนเขายังส่งซี
นั่นแหละ ดีเลยหมดเลย ธนาคารนู่นหายเดี๋ยวมันได้ เป็นไรหรอก
ตอนดึกๆอ่ะ
นั่นแหละ
ตอนรอดึกๆ
โง่หกบาท
ตังค์จะทิ้งเนี่ย ไม่สามารถทำรายการถอนเงินได้ขนาดนี้
ใช่
แต่ก็ไม่เป็นไรมันอยู่อย่างนี้แล้ว
ใช่เดี๋ยวก็ได้
โอ้ยยังโชคดีอยู่เลยใหญ่เนาะ
ใช่ <laughs> ที่กาหก มันกลับเนาะ อร่อยพี่น้องอร่อยมากเลยอ่ะ อืม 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 อร่อยมากมายอ่ะ อืม อืม อืมพริกป่น อืม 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 ต้ม น้ำปลาร้าปลาดุกน้ำปลาร้านะไม่เคยผิดหวังเลยพี่น้อง คิดทำเองอะไรเอง เป็นคนที่ชอบกิน เพราะว่า ปลาดุกอ่ะ มันเข้ากับน้ำปลาร้า มันเกิดมาคู่กันเลย เกิดมาคู่กันจริง ปลาดุก เอาเลยเนาะหัว มันมาก โอเคจ้า ได้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ